สวัสดีค่ะพี่น้อง ทักทายจากบ้านมาดามแจ๋วค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาดามแจ๋วสิมาทักทายพี่น้อง สิมาเฮ็ดอันนี้พี่น้องจ๋ามื้อนี้ไปเก็บเห็ดมาเนาะค่ะ ตอนขั้นตอนเก็บเห็ดนี่ก็ม่วนม่วนพี่น้อง มื้อนี้มาดามแจ๋วสิพามาเฮ็ดอันนี้ค่ะ เห็นบ่คะ สิมาทำความสะอาดเห็ดพี่น้องจ๋า เฮาก็ใส่ พู่กันเนาะพู่กันพู่กัน <laughs> แปรงเขาเอิ้นว่าหยังก็แปรง แปรงทำความสะอาดเห็ดพี่น้องข่อยบ่มีแปรงทำความสะอาดเห็ดขอเอาแปรงทาสี <laughs> เช็ดดินออกพี่น้องว่า เพราะว่าการเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเขาบ่ให้ล้างเนาะ เฮาเฮาเฮาบ่ต้องล้างเนาะแต่ว่าก่อนสิกินนี่เฮาจั่งล้างเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเฮาสิเก็บเข้าช่องแข็งนี่เฮาเอาแค่ปาดขี้ดินออกแล้วก็เช็ดออกจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อมันสิเฮ็ดให้เห็ดบ่เสียเนาะค่ะเนาะนี่มาดามแจ๋วก็เฮ็ดมาหลายดอกแล้วพี่น้องสะอาดแล้วนี่ อันใดที่มันเป็น ตีนมันที่มันยังมีอันนี้เฮาก็ปาดออกจั่งซี้พี่น้องเห็นบ่คะ นี่พี่น้องมาดามแจ๋วเฮ็ดหลายดอกเลยก็เลยตั้งกล้องว่า เอ้า เฮ็ดคลิปมาฝากพี่ตอนน้องก่อนนะวิธีล้างเห็ดเนาะ สำหรับคนที่อยู่ต่างแดนพี่น้องก็ฮู้อยู่ว่าหน้าเห็ดบ่ได้มีกินตลอดเนาะค่ะเนาะก็สิมีแต่หน้าช่วงนี้ล่ะ เอ่อช่วงหน้าเขาเอิ้นว่าหน้าเห็ดออกเนาะหน้านี้ หน้า l'automne เนาะภาษาฝรั่งเศสก็เอิ้นว่าหน้าอิหยังก็หน้าฤดูใบไม้ร่วงนี่พี่น้องมันสิมีเห็ดออกเนาะค่ะเนาะฝนตกมาแล้วก็อากาศเย็นๆหนาวๆเห็ดก็สิออกหลาย อันนี้เป็นเห็ดเห็ดเผิ้งเขาเอิ้นว่า bolet de cèpe เนาะค่ะพี่น้องเป็นเห็ดเผิ้งอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะงามอยู่พี่น้องกินก็แซ่บคือกัน ตัวนี้ญาติญาติอ่า ญาติหนอนมาได้เนาะพี่น้องเห็นบ่ฝั่งนี้งามงามอีกฝั่งนี้หนอนเจาะเพิ่นเฮาก็บ่เอาเนาะเฮาเอาแต่ม้วนที่มันงามพี่น้อง เอาบ่พอใส่แล้วเว้าไปเว้ามา ดอกก็เสร็จพอดีเนาะ ค่ะเฮาก็สิเก็บเอ่อเป็นการถนอมอาหารพี่น้อง เอ่อเก็บเห็ดไว้กินยามหน้าหนาว เนาะหน้าหนาวก็สิบ่มีเห็ดกิน ช่วงมันออกหลายๆเฮาก็เก็บเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตามกฎหมายอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้องเก็บออกจากป่าเทื่อนึงเฮาก็สิได้เทื่อละเทื่อละสองกิโลเด้อพี่น้องเออถ้าตำรวจเห็นถ้าเอาหลายกว่านั้นก็บ่ได้เด้ผู้ใดไปขนมาสิบกิโลยี่สิบกิโลก็บ่ได้เด้พี่น้อง ผิดกฎหมายค่ะต้องไปเก็บหลายๆเทื่อคือจั่งว่าดามแจ๋วนี่เข้าป่าเทื่อนึงบ้าบ้านอยู่ใกล้ป่าพี่น้อง ก็แวะไปเอา อ่าเทื่อละสองกิโลสิเนาะสองกิโลครึ่งบางเทื่อก็ได้มาสามอยู่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ก็ ก็เฮ็ดหลายๆเอาเที่ยวเอาพี่น้องเขามื้อมื้อมื้อละสิบเที่ยวพุ่นพี่น้อง ได้คลิปมาฝากกันนำพอมื้อนี้มาดามจะเอาความรู้มาฝากเกี่ยวกับการเก็บเห็ดอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะก็ก็บ่มาดามแจ๋วบ่ฮู้ว่าอยู่ประเทศอื่นเป็นบ่แต่ว่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะอยู่ฝรั่งเศสนำพร้อมเพราะว่ามาดามแจ๋วเคยข้ามด่านไปไปเก็บฝั่งฝรั่งเศสพี่น้องจ้าทางพุ่นก็คือกันเนาะสองโลเขาเจ้าห้ามนะเห็นว่านะเห็นเขาเจ้าเขียนป้ายไว้เนาะกับบ่เคยเจอตำรวจดอกพี่น้องแต่ว่าส่วนมากข้ามข้ามด่านเนาะข้ามด่านก็สิลำบากเล็กน้อยก็แบบว่า ข่อยก็เสี่ยงเห็ดน่าดูแหล้วแต่ว่าไปเก็บเห็ดฝั่งฝรั่งเศสก็ ก็ได้ ไปหลายคนเนาะคนละสองกิโลก็ได้รวมๆกันแล้วก็ได้มาสาม สี่ ห้ากิโลจั่งซี้ก็บ่เป็นหยังจั่งซี้นะพี่น้องอยู่ใต้ภายใต้กฎหมายว่าซั่นเถาะเออเฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องอยู่ต่างประเทศนี่เนาะแต่ว่าประเทศอื่นมาดามแจ๋วบ่ฮู้แต่ว่าสวีเดนนอร์เวย์จั่งซี้เพิ่นเก็บได้จักกิโลมาดามแจ๋วบ่ฮู้แต่ว่าอยู่สวิตนี่โอ๊ย ห้ามอยู่ห้ามกินพี่น้อง บัดตานี่คนไทยก็อยู่หลายเด้สวิตพี่น้องจ้ะ คนไทยอยู่หลายหลายบัดตานี้กันบ่แม่นแต่คนไทยฝรั่งเขาเจ้าก็เก็บคือกันพี่น้องอืมเก็บคือกันเขาเจ้าบางคนมาเก็บเห็ดเนาะบางคนเพิ่นก็สิถามเนาะอยู่ทางเมืองไทยว่าเป็นหยังมาดามอยู่ต่างแดนคือพากันมาเก็บเห็ดแท้มันอ่อนซ้อนพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งเนาะข่อยเป็นคนมาเก็บแต่ว่าก็มีได้พี่น้องคนไทยเพิ่นก็บ่มาเก็บบางคนมาดามเพิ่นก็บ่มักเข้าป่าบ่มักเก็บก็มีคือกันแต่ว่ามาดามแจ๋วมักอยู่กับธรรมชาติเนาะพี่น้องด้วยความที่เฮาเป็นลูกชาวไร่ชาวนา เฮาเคยอยู่มาจั่งซี้นะเฮาก็เลยแบบว่า เฮามักเนาะพี่น้องแล้วมันได้ลุ้นนำพร้อม สมัยก่อนมาดามแจ๋วบ่เคยบ่ได้เฮ็ด YouTube เนาะมาดามแจ๋วก็สิไปเบิ่งคลิปเก็บเห็ดนี่ล่ะพี่น้องมักหลายอีหลีค่ะออนซอนเนาะแต่ว่าคลิปของมาดามแจ๋วก็บ่แม่นเอ่อคล้ายๆว่าบ่แม่น professional ปานใดเนาะเก็บเห็ดก็สั่นแหน่จักหน่อยพี่น้องไปลางเทื่อก็แบบ ฟ้าวนำเห็ดนำพร้อมฟ้าวนำเวลาโดยความที่เราเป็นคนทำงานเนาะ ทำงานเราก็บ่เอ่อมื้อวันหยุดก็จั่งสิได้เข้าป่าจั่งซี้ถ้าไปตอนบ่ายช่วงเบรกงานก็มีเวลาบ่หลายจั่งซี้นะพี่น้องก็ เอ่อก็ต้องรีบมีเวลาวันละมื้อละสองชั่วโมงจั่งซี้ก็ต้องรีบมาเข้างานยามมื้อแลงเนาะด้วยความที่เราทำงานอยู่ร้านอาหารพี่น้อง ลำบากค่ะพี่น้องต้องต้องแล่นไปแล่นมานะปัญหามันก็คือตรงนั้นล่ะเวลาบ่หลายก็เลยบ่ได้เฮ็ดหลายส่ำเพิ่นเนาะพี่น้องแต่แต่ว่ามื้อนี้มาดามแจ๋วไปไปพ้อเห็ด ได้มาหลายก็ดีใจอยู่พี่น้องก็เลยเอาความรู้มาฝากพี่ตอนน้องเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่เห็ดที่มาดามแจ๋วเก็บมาได้หลายเติบอยู่มื้อนี้อันนี้เป็นเห็ดเห็ดเผิ่งหวานเนาะพี่น้องกำลังออกตุ้มมูติมีอยู่โอ้ยเก็บม่วนขนาดมื้อนี้เนาะไปเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่เห็นก็ได้มื้อนี้ก็สิเอาเห็ดมาบอกพี่พี่ พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศก็เก็บไว้ อ่าผู้ใดสิแช่ช่องฟรีซไว้แบบนี้ก็ได้เด้อค่ะเด้อทำความสะอาดแล้วก็เอาใส่ถุง ใส่ช่องฟรีซไว้ช่องแช่แข็งน่ะพี่น้อง ยามเราสิเอามากินเราก็มาล้างที่มันแข็งๆอยู่จั่งซั้นปล่อยให้มันละลายแป๊บหนึ่งเนาะค่ะแล้วเราก็จั่งมาเฮ็ดกินเนาะถ้าเอ่อบางคนเพิ่นก็สิ เอ่ออาจสิลวกไว้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามาดามแจ๋วมักเฮ็ดเอ่อมักแบบสดๆแบบนี้เนาะค่ะและก็อีกอย่างหนึ่ง เอ่อถ้ามันดอกบานๆพี่น้องหรือว่าดอกจั่งซี้เนาะก็เฮ็ดแห้งได้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแห้งแต่ว่าการเฮ็ดแห้งมันต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ ต้องใส่ตากใส่หยังแล้วบัดตานี้แดดเราก็บ่ค่อยหลายมาดามแจ๋วมีตู้อบแต่ว่าพี่น้องใช้เวลาหลายโดนเติบอยู่จั่งซั้นเราก็เอาใส่ในตู้อบ อาหารของเราก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ข้อยใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง บัดตานี้นี่ล่ะพี่น้องการเก็บเห็ดเวลาไปเก็บมันม่วนเด้เวลาทำความสะอาดขี้คร้านขี้คร้านพี่น้องจ้ะ ค่ะพี่น้องจ๋าซ้ำซ้ำนี่เนาะวันนี้มันคลิปมันสิยาวค่ะ มานั่งเว้านั่งม่วน นั่งไอ้ ทำความสะอาดเห็ดให้เบิ่งพี่น้องค่ะเอามาเบิ่งเห็ดนำกันเดี๋ยวมาดามจะเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าได้ มาหลายปานใดมื้อนี้เนาะค่ะเนาะโอ้ยงามค่ะพี่น้องเบิ่งดอกตุมุติมิสิเป็นเห็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อหลายเบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะสวยงามเนาะค่ะสวยงามนามกรมากมีแต่ดอกแบบนี้พี่น้องเบิ่งค่ะสวยอีหลีค่ะสวยงามอีหลีนี่ตุมุติมีกำลังออกเนาะว่าเป็นตุ๊กตาพี่น้อง ตาฮักอีหลีเด้อค่ะกินกระแซบได้กินกระหวานพี่น้องผัดกระแซบแกงกระแซบพี่น้องค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้มาดามแจ๋วลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายค่ะ